สวัสดีครับ FC โอ๊ดรถมือสองนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ริมถนนเสรีไทยนั่นเองนะครับอยู่ซอยเสรีไทย 95 นะครับเพชรยนต์สาขา 2 นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวแบรนด์โตโยต้านะครับใครที่กำลังมองหาตัวรุ่น 2.4V ขับ 4 ปี 2018 สีขาวอยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตการรีวิวรถเข้าใหม่และข่าวสารของทางช่องนั่นเองนะอย่างคันนี้นะอย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Fortuner นะครับทะเบียน 8537 นะครับกรุงเทพมหานครนะครับรถคันนี้นะเข้าร้านมาได้ไม่นานนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่รถมือเดียวนะครับสภาพสวยนะสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าดูคลิปนี้นะครับผมมีส่วนลด ให้นะผมมีส่วนลดให้นะมีของแถมพิเศษให้เลยนะครับแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างคันนี้นะครับโฉมนี้ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam LED นะครับคือเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม3ชั้นนะครับรายละเอียดตัวกระจังด้านหน้านะครับสภาพสวยๆคมๆเลย นะครับเรียกได้ว่าไม่มีรอยกระเทาะของเศษหินเลยนะครับด้านหน้านะอันนี้ดูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดหรือรอยเศษหินเหมือนกันนะครับส่วนไฟตัดหมอกคันนี้ได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย นะสำหรับคันนี้นะครับรถสวยๆนะครับนี่ครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับตัวรอนฝากระโปรงสวยเดิมนะครับชัดเจนนะครับไม่มีลักยิ้มเลย นะนี่ผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่ไฟคู่หน้าไฟโคมเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกอะไรต่างๆนี่ก็คือเดิมๆนะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับวันนี้ผมมารีวิวอยู่ข้างถนนเลยนะส่วนล้อแม็กคันนี้ล้อแม็กขอบ18นะครับได้ยางของดันลอป นะ คันนี้มาพร้อมกับยางดันลอปปี 2022 นะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็ช่วงล่าง ซุ้มล้อด้านหน้านะครับตัวโช้คอะไรต่างๆนะอันนี้คือรายละเอียดเดิมๆเลย นะครับ นะอันนี้รถไม่มีจอดแช่น้ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วก็ตัวกระจกบานหน้านะครับเป็น part เดิมจากโรงงานโตโยต้าเช่นกันนะเป็น part เดิมโรงงานโตโยต้า ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีรอยกระเทาะเลยของตัวหินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ฝาโปรงฝาตัวหลังคานะครับพูดผิดนะหลังคานะครับราวแหลกหลังคาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หลังคาก็ไม่มีรอยบุบอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับถ้าใครที่หาอยู่รีบติดต่อผมได้เลยนะผมขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างแล้วนะครับ 098 446 5222 นะครับ มาดูกันนะครับอย่างภายในนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านี่นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็แอร์แบ็กรอบคันด้วยนะครับ เบาะหนังนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสีน้ำตาลเข้ม นะ เกียร์ออโต้นะครับมี Eco Mode Power Mode ให้ด้วย นะครับนี่นะสำหรับคันนี้นะครับ พวกรายละเอียดตัวคอนโซลอะไรต่างๆนะครับสภาพเนียนสวย นะครับ เนี่ยช่องแอร์นะครับจอ touchscreen แอร์ออโต้นะครับ นี่ตำแหน่งของเกียร์ 4 ไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับล่างขวานะครับมีระบบช่วยเหลือขณะลงทางลาดชัน USB AUX Power Outlet มีมาให้ นะครับคันนี้นี่ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ นะครับคันนี้รถสภาพสมบูรณ์มากนะครับสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะอย่างตัว โครงสร้างนะครับตัวเม็ดอาร์ค เดิมนะครับด้านข้างเสาบีไม่มีชนหนักมาแน่นอน นะครับเนี่ยพวกหัวน็อตนะครับหัวน็อตโครงสร้าง เสาบีนะครับอันนี้มันจะคราบเลอะฝุ่นนะครับคราบฝุ่นเฉยๆนะครับ โครงสร้างสวยๆ นะการันตีเลยนะว่าไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับมาดู ที่นั่งแถว2กันหน่อยนะครับ นี่นะภายในกว้างขวางนะครับน่าใช้งานตัวเบาะอะไรต่างๆนี่สภาพสวยๆ นะเบาะนั่งนะครับเบลทุกจุดนะครับ ภายในกว้างมีแอร์ราวให้ด้วยนะครับมีแอร์ให้ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคันนี้มีช่องจ่ายไฟด้านหลังเพิ่มเติมนะครับนี่ power outlet นะครับแล้วก็จะมีตัวปลั๊กไฟนะครับนี่เป็นปลั๊กแบบนี้ นะครับ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะครับมีที่แขวนของรองรับได้ถึง4กิโลกรัมเลยนะตรงนี้นะทั้ง2จุดเลยนะซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูนะครับแผงประตูพวกกระจกอะไรพวกนี้นะครับเป็น part เดิมหมดเลยนะครับ บุหนังนะครับแผงประตูบุหนังตัวหนังสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเหือใครไม่มีเลย นะตรงนี้นะครับ เหลี่ยมสัน body นะครับตรงนี้ชัดเจน นะครับ เนี่ยอย่างกระจกด้านหลังนะครับไม่มีเปลี่ยนนะ ถ้าโดนท้ายหนักๆมากระจกบานนี้ไม่เหลือแน่นอน นะครับ ส่วนซุ้มล้อหลังนะครับตัวแชสซีนะครับแชสซีซุ้มล้อหลัง สภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะที่เราเห็นอยู่ไกลๆ นะครับเดี๋ยวมุดด้านท้ายให้ดูมุดด้านใต้ให้ดูนะครับ เนี่ยยางอะไหล่นะครับ นี่ยางอะไหล่น่าจะใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ตัวด้านท้ายนะใต้ท้องนะครับสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับไม่มีสนิมหรือร่องรอยการผุเลยนะครับถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับ 0984465222 นะครับนี่นะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับอยู่ริมถนนนะมาดูกันต่อนะครับ เสารับสัญญาณวิทยุคันนี้เป็นแบบครีบฉลามนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ มาพร้อมสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะฮะ กระจกบานหลังยังคงเป็น part เดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ มาพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับนี่ โครงสร้างต่างๆนะครับ เดิมตัวช่องไฟอะไรพวกนี้นะครับ ไฟท้ายนะตัวไฟเบรก LED นะครับ ขอบคิ้วท้ายโครเมียมนะ เขียนคำว่า Fortuner ให้ด้วยนะครับ รายละเอียดเดิมๆหมดเลย นะ เนี่ยไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายโคมเดิมนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น 2.4 ขับ 4 นะครับ สัญลักษณ์ Sigma 4 อยู่ด้านหลังขวานะครับ อันนี้เดิมๆติดรถมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กันชนนะครับ เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ กันชนไฟตัดหมอกท้ายนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ นะ อันนี้เราคัดเกรดรถมาแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับ ได้ทุกอาชีพเลย นะรถคันนี้สภาพสวยๆประหยัดจากป้ายแดงแน่นอนนะครับ ราคาจัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะราคานี้นะฮะแต่ราคาเดี๋ยวอุบไว้ก่อน แต่บอกเลยว่าจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ ที่นั่งแถว3นะครับ พับปรับแขวนได้นะครับ ตามนี้เลย นะตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ สภาพสวยสมบูรณ์มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย นะครับ ส่วนโครงสร้างตัวรถนะครับสะโพกซ้ายนะครับตะเข็บเดิมนะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็ เดิมๆนะครับ โครงสร้างไม่มีชนนะครับ หัวนงหัวน็อต นะครับ นี่ผมให้ดูเลยผมให้ดูทุกซอกนะครับ นี่นะครับ นะรถสวยนะครับ ประตูท้ายเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ใช้งานทำงานได้ปกติเลยนะนี่สวิตช์เวลาเราปิดนะครับ นี่ ใช้งานทำงานได้ปกตินะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนครับ 0984465222 นะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ล้อหลังนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะไม่มีเบียดฟุตบาทมานะครับ ตัวแชสซีนะครับ ตัวแชสซีซุ้มล้อด้านหลังนะครับนี่สภาพตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าดูในคลิปยังไงคันจริงเป็นแบบนั้นนะครับคันจริงเป็นแบบนั้นเลย นะ เนี่ยตัวภายในนะครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับ โครงสร้างเสาบีนะครับ โครงสร้างเสาบีตามนี้นะแล้วก็นี่ belt ผมให้ดู belt ให้ดูปีผลิตนะครับคันนี้ รถปี 2018 นะครับคันนี้ผลิตปี 2018 นะตามที่ระบุที่ belt นี่เลยนะนี่นะครับ นี่ นะครับตัวเบาะนะครับ เบาะสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะเบาะไม่ช้ำนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้นั่งหลังเท่าไหร่ นะครับสำหรับคันนี้ นะ กระจก ก็เป็น part เดิม นะครับ ส่วนฝั่งคนขับนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ตัว กระจกนะครับ part เดิมโรงงานนะครับแผงประตูตรงนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะตัวหนังไม่มีฉีกขาด นะครับ แดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock ครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานเลยออโต้ทุกบานนะครับ ตรงนี้นะกดทีเดียวนะเวลาใช้งานนะครับนี่พับปรับไฟฟ้าระบบ central lock นะครับ นี่แล้วก็เลขไมล์ ไมล์แสนโลครับ105,000เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันดับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์อีกทีหนึ่ง นะครับ นี่คันนี้จอแสดงผล MID นะนี่ตรงกลางนะเล็กๆนะตรงกลางแสดงผลว่า MID เป็นจอสีนั่นเอง ไมล์105,000กิโลนะครับ นะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับมี Paddle Shift นะครับมี Cruise Control นะครับรายละเอียดตัวพวงมาลัยก็สภาพสมบูรณ์เลยเป็นแบบ multifunction นะครับคันนี้ ได้ Push Start Engine นะครับ สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ ส่วนจอนี่จอจากโรงงาน นะครับ โหมดฟังก์ชันพื้นฐาน FM AM ใช้งานได้หมดนะ ตรงนี้นะครับ AUX AV เชื่อมต่อได้ แอร์ทำงานปกติเย็นด้วยนะครับ ขออนุญาตเบานิดนึง แอร์หนาวนะครับ นะใครที่ชื่นชอบ Fortuner นะครับ อยากจะเปลี่ยนรถนะ หรืออยากจะใช้งานนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ ผมบอกเลยว่าได้รถสวยและดีไปใช้แน่นอน มีไฟแนนซ์เซ็นทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะ หรือมาดูรถคันจริงก็ได้แล้ว เราอยู่ถนนเสรีไทยเลยนี่รถวิ่งกันไปเลยนั่นแซดไปนู่นแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผม ให้ดูห้องเครื่องและโครงสร้างนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรก็ 150 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับนี่ห้องเครื่องนะครับหม้อน้ำจุดแต้มสี Mark QC นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดิม อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ กล่อง ABS นะครับ จุดแต้มสี Mark QC เห็นชัดเจนนะ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิม คานหน้า รูน็อตต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์ นะครับตำแหน่งตัว R นะครับนี่ นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับ ตรงนี้เนี่ยพวกหัวน็อตก็ไม่มีขยับเลย นะ โครงสร้างสวยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับคันนี้ 2.4 2 GD FTV นะครับ ตัว label มกติดอยู่ครบ นะครับ โครงสร้างซุ้มโช้คด้านหน้ารายละเอียดต่างๆ อันนี้เดิม นะครับ ซอกในนะครับ ซอกด้านใน นะ อันนี้ก็คือเดิมๆนะ ซอกด้านในนะครับ อาจจะมีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะครับ จอดริมถนนนะครับ แต่ก่อนจะปล่อยรถเราปรับสภาพรถให้อีกทีนึงนะ ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรง สภาพสมบูรณ์ label ต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 169,000 บาทนะสำหรับตัวรุ่น 2.4 ขับ 4 คันนี้ นะครับ 169,000 บาท จัดฟรีดาวน์ได้ยอดจัดลดเลย ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000นะรายได้ 40,000 ซื้อคนเดียวจบนะครับ หรือร่วมรายได้กันก็ได้นะ รายละเอียดจัดไฟแนนซ์ตรงนี้ ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาโทรหาผมทักไลน์ก็ได้ 4465222 นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะยินดีให้บริการเลยก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลา FC ไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ